สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินและก็สีขาวนะคะที่จะทำให้หน้าที่การงานของทุกท่านมีความราบรื่นค่ะแล้วผู้ใหญ่เห็นก็จะให้ความเมตตารักใคร่นะคะให้ความช่วยเหลือเราด้วยเช่นกันสำหรับสีน้ำตาลทองสีแดงสีชมพูค่ะการเงินดีค่ะโชคลาภทวีผลวิ่งหานะคะแล้วสามสีนี้ยังเหมาะที่จะให้ทุกท่านใส่เพื่อในเรื่องของการติดต่อในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะเครื่องประดับวันนี้จะเป็นไข่มุกเป็นพลอยสีชมพูแล้วก็เป็นนิลค่ะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นองค์พระศรีวลีค่ะที่จะทำให้ครอบครัวของทุกๆท่านมีความร่มเย็นการเงินคล่องมือนะคะแล้วองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆให้กับเรานะคะให้ค่อยๆหมดไปโดยเฉพาะใครที่มีศัตรูค่ะเขาบอกว่าศัตรูคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองสำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยายนนะคะหรือเกิดในวันนี้ค่ะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยก็ให้ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายนะคะร่วมทำบุญกับคุณนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือว่าให้ทำบุญกับผู้ประสบภัยธรรมชาติค่ะอันนี้จะได้อานิสงส์อย่างดีเลยนะคะจะให้ชีวิตก้าวหน้าปัญหาที่มีอยู่ก็จะค่อยๆหมดไปในส่วนของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีนะคะถวายสังฆทานหรือจะทำบุญเลี้ยงพระก็ดีก็ขอให้มีส่วนผสมของหน่อไม้นะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้หน้าที่การงานฐานะเราเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วข้อสำคัญจะมีความมั่นคงด้วยเช่นกันนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเมื่อวานกันสักนิดค่ะว่าในรอบ 17.30 น.และที่ออกเนี่ย 441 แล้วก็ 21 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 ค่ะมาหลัก 10 ล่างนะคะชุดจับคู่มี 1 2 อันนี้เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 534 แล้วก็ 00 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 ค่ะมาหลัก 10 บนในชุดวินนะคะก็เข้ามาทั้ง 3 ตัวบนเลยนะคะคือทั้งเลข 5 เลข 3 เลข 4 นะคะเรียกว่าได้ทั้ง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนไปเลยทีเดียวละ ในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 262 แล้วก็ 92 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วในชุดวินนะคะก็ยังมีเลข 9 และเลข 2 นะคะอันนี้ออก 2 ตัวล่างนะคะมาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 กันค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 9 เลข 8 เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ค่ะเน้นไปที่เลข 4 กับเลข 9 นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 41 40 42 45 190 929 แล้วก็ 59 แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 7 เลข 2 เลข 4 เลข 9 เลข 8 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 7 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะคะ 1 0 1 3 1 5 1 6 0 7 3 7 5 7 แล้วก็ 6 7 ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะ จะเป็นเลข 7 เลข 3 เลข 5 เลข 8 เลข 1 เลข 0 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 3 นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 7 2 7 4 7 6 7 9 2 3 4 3 6 3 แล้วก็ 93 นะคะ อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ 24 กันยาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่รับทรัพย์รับโชคกันมา ก็อย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆไว้น้อยนะคะ ไว้สำหรับการทำบุญทำทาน อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ให้คุณมีโชคลาภอย่างอัตโนมัติเลยนะคะ พรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ